การเลี้ยงไก่ไข่ เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติไปประกอบอาชีพได้ รายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการเลี้ยงไก่ไข่ สร้างอาชีพ เสริมรายได้ ใกล้ตัวหนู โรงเรียนบ้านหนองไผ่ โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ด้านการจัดการศึกษาที่มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน ดังนี้ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี ซึ่งในที่นี้จะให้ความสำคัญกับด้านที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนบ้านหนองไผ่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในด้านทักษะชีวิตและอาชีพ เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและอาชีพรับจ้าง สภาพชุมชนผู้ปกครองนักเรียนมีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนน้อย โรงเรียนตระหนักดีว่าการศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิด คุณธรรมของเด็กและเยาวชน ให้เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพ และส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ด้านวิชาชีพติดตัวไปเมื่อจบการศึกษา และสามารถนำวิชาชีพไปประกอบอาชีพได้ โครงการเลี้ยงไก่ไข่ สร้างอาชีพเสริมรายได้ใกล้ตัวหนู มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ในการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ 2. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการสร้างงานและอาชีพให้กับนักเรียน 3. เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานไข่ไก่ที่สะอาดปลอดภัย 4. เพื่อเป็นการบูรณาการการจัดการเรียนการสอน โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการโดยใช้กระบวนการวงจรการปรับปรุงและพัฒนางาน PDCA ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ 1. นักเรียนมีความรู้ มีความสามารถในการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ มีพื้นฐานในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพในอนาคต 2. ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีความภาคภูมิใจ และชื่นชมในผลงานที่เกิดแก่นักเรียน 3. โรงเรียนช่วยส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนที่มีปัญหาค่าใช้จ่ายในโรงเรียน ได้ด้วยการให้นักเรียนได้ฝึกทักษะและหารายได้ระหว่างเรียน เพื่อเป็นแนวทางการส่งเสริมให้นักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับแล้วไม่ได้ศึกษาต่อ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ต่อไป